วันนี้จะมาทำไม้กวาด เฮ็ดไม้กวาด ก้านมะพร้าวอันนี้ นี่ก้านมะพร้าว เฮ็ดดูขนาด ไปซื้อมาวัน ประมาณ 300 นี่แหละ จากหนองบัวลำภู วันนี้เราจะมาประกอบ แรกต้องมีเสียก เสียกก็คือขอดหัวมันไปก่อนนี่แบบ ฟึบ คือริ้วบักพร้าวคือเก่า ประมาณเจ็ดก้านบักพร้าว แรกก็บ่มีหยัง จับใส่นี่ ทางนี้ปูทางนี้ ปึ๊บ ไปเกี่ยวกับมาซื่อ ลบส่วนมันไว้ซื่อนี่ ลบส่วนมันไว้ซื่อ ปึ๊บ ได้อันหนึ่งแล้ว แน่นอิงติ่งเลย ต่อไปอันที่สอง กำที่สอง ก็ได้เกล็ด อยู่ประมาณนี้สิ กำที่สองก็เกี่ยวมาจังซี่นี่ เกี่ยวแล้วใส่ซุบใส่หัวมัน วึบ เทื่อหนึ่ง รอบหนึ่ง รอบที่สอง เฮ็ดจังซี่อีก เนี่ย ได้มาจังซี่ หมุนไปจังซี่ งับมาเข้านี้ <coughs> แน่นขนาดเลยบัด กำที่สาม ใส่กันจังซี่ ทาบใส่กันไว้ กำไว้จังซี่ เกี่ยวให้หัวมัน ปึ๊บ รอบแรก กดให้มันแน่น กดที่สอง แน่นกว่าเก่า กำที่สี่ แล้วก็เกี่ยวจังซี่แหละ ใส่หัวมัน ใส่หัวกำมัน ปึ๊บ เราก้านมะพร้าวแล้วก็เฮ็ดอยู่บ้าน เฮ็ดกวาดเฮ็ดขายก็ได้ ง่ายๆ พร้าวมันแก่แล้วก็ไปต่อยมาแล้วก็เฮ็ดขูดเล่นอยู่บ้านผู้เฒ่า หรือว่าผู้เฒ่าก็ดี เฮ็ดเล่น ได้แล้วหลายกำอะ เฮ็ดเรียบร้อยก็มาตั้งขาย หรือขายทางออนไลน์ก็ได้ ปึ๊บ1 2 4 6ได้6กรัม7 7กรัม กรัมที่7ประมาณจะ8กรัม9กรัม เจ็ด นั่น เทียบไปแล้ว ประมาณ 10 เกี่ยว 10นั่น2 4 6 8 8แล้ว8กรัมแล้วเขาก็เอาดามมันมาบัดนี้ ไม่พอดีพอดีไม้ไผ่ ไม้ไผ่แล้วนี่ ประมาณดามตรงนี้ เงากับพอประมาณล้นไว้อย่างดี ทีนี้เขาก็มาเอาผ้าขาว พัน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 เด็กหัวใส่อปอพอดีพอดีจะเฮ็ด จะเฮ็ดแนวมันสิบานเพอเวอร์มันสิบ่งามมันสิกวดบ่ดี นี่ผ้าขาวประมาณนี้ ผ้าขาวผ้าหยังผ้าบ่ขาวก็ได้ หรือว่าอย่างรถยนต์อย่างในมอไซค์อย่างในจักรยาน ที่ประมาณนี้แล้วก็ไปเกี่ยวหัวมัน นี่ได้หัวมันมาแล้วก็พันมันเลย พัน นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เนี่ย พัน พันไปพันไป ไม่สิเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สืบ สืบ ประมาณเท่านี้ยาวใหญ่กว่านี้ มันปรุงหลายมันสิบ่ดี มันบานโพด ประมาณนี้เราเอาตะปูตอกรัดไว้บัดนี้ นี่ตะปูตอกแล้ว ตะปูคัดแค่ดอกเดียวพอ ตอกนี่ ที่แหวมันตึ๊บ ทำนี่ เรียบร้อยเอาอันนี้ใส่บัน เอาตัวนี้มันงบเขา กำใส่ กำใส่จังซี่ หลุดลงมาปึ๊บ หลุดลงมายังต่อขึ้นทีหลัง ทำนี่ เดี๋ยวมันแน่น เริ่มแน่นแล้ว นั่นแล้ว แค่ดึงง่ายๆมันบ่บาดมือ เอาด้ามขวดเอาบักตกเอาด้าม ขวน ดูตะปูใส่มัน ตีแน่นๆ มีตัดส่วนมันออกบัด จึ๊บหั่น มัดให้แน่นเลยบัด มันแล้วก็จะเอาด้ามมีดตอกขึ้นไป จัดระเบียบมันงามๆ จึ๊บ จึ๊บนั่น เรียบร้อย ไปเบิ่ง อย่างสวยงาม ง่ายๆมือหนึ่งก็เฮ็ดได้ประมาณ โอ้ 10-20 ด้ามหมดแล้ว ปึ๊บมัดเรียบร้อย มันจังได๋ก็ได้ว่าให้มันอยู่ <coughs> มีมีดโต้ก็ได้ตอกขึ้นไป แต่ไม่มีโต้ก็นี่แหละ ก้อนที่ตะปูตอกเลย หอนแบบมีดโต้ สันมีดโต้ให้ดีครับ ให้มันบานกันไปเราก็บิดขึ้นมา จึ๊บ นั่น ตอกกันไปอีก แต่มันบานกันไปบิดขึ้นอีก อึ๊บให้มันตรง ให้มันตรงใหญ่มันเป็นรูปทรงบิด เป็นรูปทรงบิดมันจะกวดพอดี ตอกไป นี่ จะระเบียบงามแล้วมัน ให้บานพอดี อย่าให้บานเกินไป บานเกินไปมันกวดบ่ดี ยามกวดใบไม้มันบ่ไป มันหมุนจุลุนจุลุนอยู่ แล้วก็เสียงส่วนเสียก เกี่ยวใส่หยังก็ได้ อันนี้มันบ่ตายตัว เพราะว่ามันคราวเดียวมันก็ได้เฮ็ดใหม่อีก ตัดส่วนมันออก จุดไคลแม็กซ์ก็คือ หยอดกาว นี่หยอดกาวบัดนี้ หยอดกาวหยอดพอประมาณ อย่าหยอดหลาย ให้มันอยู่ พออยู่พอ เพราะมันได้เฮ็ดเร็วไหม คราวเดียวมันก็ได้เฮ็ดอีก แต่ว่าอยู่บ้านอาจจะบ่ได้เฮ็ดโดน อยู่วัดมันได้กวาดทุกมื้อ มันเลยก็ได้ มันเลยหวนเร็ว มันได้เฮ็ดเร็ว เอา ประมาณนี้ ตัดกาว อันนี้เสร็จ รอบแรก เราก็เฮ็ดอีกรอบหนึ่ง มากบใส่นี่อีก รอบต่อไปก็เฮ็ดคือเก่า ก็ขอดหัวเสียบไว้ก่อน แนบ นี่ บ่ขอดมันสิเมื่อย ประมาณเจ็ดแปด ก้านนี่แหละ ตรงนี้ มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้ เฮาทาบมาซื่อๆ นี่ ปึ๊บ เกี่ยวมาเลย เกี่ยวทีที่สอง นั่น นี่มันก็แน่นเลยอัตโนมัติของมัน กำที่สอง เรียบร้อย กำที่สาม กำที่สี่ อันที่สี่แล้ว กำที่ห้า โอ้การของเผาไปซื้อมันส่งสั่นส่งหน่อยไป คือการของเผาอ่อนหน่อยไหม สั่นไหลมันก็บ่ทน หน่อยมันอ่อน ได้เฮ็ดดู สั่นๆคือยังการของเผาอ่อน การของเผาน้ำหอมนะ มันอ่อน บักพร้าวบ้านเฮามันจังการ ยาว ต้องเอากำใหญ่ๆเลยประมาณ เกือบ10 2 4 6 เกือบ10ก้านเลย2 4 6 7 กำ 7 8ละ8กำ8กำก็พอ อันนี้ก็เอาดามมันมาประกบมัน ตีออกเนี่ยออกนี่ มันเรียงกันงามๆ เป็นแพร่เดียวกันเลย ปึ๊บมันก็ทาบใส่ ปึ๊บเห็นไหม รูดลงมาไป ต้องต่อขึ้น กลมพอดีเลย หมุน นั่นเริ่มแน่นจริงๆแล้ว ต้องด้ามก้อนที่ปู นั่น ส่วนเสียกยังบ่หัดมือมันบ่พง นี่สิพงเร็ว งาน เรียบร้อย เคี่ยนเท่านี้แหละ <coughs> ไม่ต้องเคี่ยนครับ ไม่ต้องถึงขนาดยิงเขียวดึง มันจะแน่นโพด เคี่ยนเสียบขาด เพราะเขามีกาวอยู่ กาวตาสร้างกาวห้อนเพื่อจะมันแน่น ไม่เกี่ยวใส่ตัวนี้ก็ได้นะ เพื่อลบส่วนเสียก คลิปสิก็ได้ จุดเป้าหมายคือเฮ็ดให้มันอยู่ นั่น มัดส่วนมัน เรียบร้อย นี่ส่วนเสียก มันเฮ็ดให้มันอยู่ มัด มัด งัดให้มันอยู่ ปึ๊บ นั่น เรียบร้อย อันนี้สันมีดต่อสันมีดรูด อันนี้มันบ่ได้มีดตัวมันนะ ตีกันไป ตีกันไป จัดระเบียบมัน จัดระเบียบมันให้มัน เกินกัน เป็นหมู่จุดจุดจุด เริ่มงามแล้ว ตีกันไป ตีกันไป ตีกันไปอีก ตีกันไป ตีกันไป มันบานหลายก็รูด นั่นมันสิพอดี มันสิงามพอดี บานพอดี บานหลายพอดี บานพอดีพองาม นั่น พอดีแล้ว เอาทีนี้หยอดกาว หยอดกาวพอประมาณ หยอดกาวไปเฮ็ดให้แน่น บ่ดึงแฮง ดึงอยู่ แต่ว่าหยอดกาวนำ เพื่อความมั่นคง มันนานห่างมันก็สิถอดเร็ว ถอดออก คันอยู่วัดนี่ก็ได้กวาดดู มันก็เหี่ยนเร็ว คันอยู่บ้านก็จะได้ด่วน เอา พ่อใหญ่เบิ่งแล้วก็เอาไปเฮ็ดเหลาอยู่บ้าน แล้วก็เอาเฮ็ดขายได้อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา เบิ่งตัวอย่างเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดได้เบิดเลย หรือว่าแม่ใหญ่ก็ได้ เอาไปเฮ็ดกวาดทางพระบิณฑบาต เนี่ยเฮ็ดแจก เฮ็ดเอาบุญ อันนี้เสร็จสรรพเรียบร้อย งามบานพอดีพองาม กวาดไปง่ายๆ เบาดี พอดีพองาม สำเร็จเสร็จสิ้น ขายอันละ 80 บาทพอดี หรือว่าละ 120 ก็ได้